เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมกิ้มผ่ากันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox Map Toilet Tower Defense เย้ ซึ่งวันนี้นะครับเขาก็ได้อัพอัปเดต อี พี ที่หกสิบเจ็ด part สอง ซึ่งก็อัปเดต อี พี ที่หกสิบเจ็ด part สองนะครับก็คือ Boss Toilet สี่จุดศูนย์ Brown Coat Camera Man เฮ้ย Auto Sell Inventory Change Match N U I Change เอ้ยอะไรอ๋อ มันอยู่ในด่านนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวพวกเราไปเล่นด่านดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว challenge ของเรานะครับก็คือเรานะครับจะมาเลือกตัวละครนะครับฮึม นี่นะครับซึ่งตัวละครเราก็มีประมาณนี้แต่ผมไม่เอาไอตัวไอตัวนี้ไปนะเนี่ยเนี่ยไอตัวนี้ผมไม่เอาไปนะ มีคน trade แล้วไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเพิ่ง trade ซึ่งผมจะเอาเป็น อ่านินจาไปก่อนนะครับก็ตัวที่สอง เอาเป็น Jetpack Speakerman แล้วก็ Dancing Speaker Woman นะครับตัวที่สี่นี่เอาอะไรดี คิดนานนะ อืมแต่ผมว่าผมเอาตัวนี้ดีกว่า โอเคนะครับก็เลือกโหมด medium ไปเลยครับ กด auto skip ด้วย ตอนแรกผมจะยังเออผมจะวางตัว คิริโตะก่อนนะ เรียกง่ายๆคือนินจา ไม่ นินจา เรียกแบบบ้านเขาบ้านเราต้องเรียกคิริโตะสิ ซึ่งตอนแรกผมก็วางนินจาละกันแต่ว่าซึ่งเราก็รอตังอัปเกรดดีกว่าเนาะ มี wave สองแล้วตังร้อยห้าสิบ ซึ่งเราจะบอกเลยนะครับว่าคิริโตะเป็นตัวที่ดีมากสำหรับความเริ่มต้นนะครับก็อัปเกรดไปเลย ประมาณนี้ อืมอืมอืม วางตัวให้ครบด้วยจะได้ใช้ด้วย ที่ผมไม่เอาไปข้างรักมานะครับก็เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวเลย ผมอัพคลิปตัวให้ตันแล้วก็ตัวนี้ต่อไป อืมอืมอัพเสร็จแล้ว ระหว่างนั้นเดี๋ยวผม วางตรงนี้เลย ว่าประมาณนี้เนาะ ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวว่าอีกตัวหนึ่งแล้วกัน โอ้ เรื่องนี้ของผมที่จะบอกนั่นก็คือไม่ทำไมต้องมาประมาณนี้ด้วยไม่ ต่อไปเราก็จะมาวางใช่แล้ว นี่ เท่มากเท่มาก นี่ เท่มากเลยนะครับทุกคน ผมนั้นจะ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  เออสปีกเกอร์แมนไอ้ สปีกเกอร์ ตัวที่ห้า ลักสปีกเกอร์แมน โอเค เลิกแล้ว ต่อไปเดี๋ยวผมวางสามตัวเลย ตัวนี้ตึง ผมว่าผมขายทิ้งหน่อยดีกว่า ขายไปเลยนะครับเพราะมันไม่จำเป็นแล้ว เดี๋ยวผมจะวางสักสามตัว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวผมจะวางสี่ตัว อันนี้ตัวที่สี่เนาะ อ่า จัดการแบบง่ายๆ เกมแรกไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมจะเปลี่ยน auto skip แล้ว อือหือจัดการแบบง่ายๆจัดการ เน้นๆอืม อืม อือหือ เน้นเน้น มาเยอะ มาเยอะไม่กลัวแล้ว โอเคนะครับทุกคนก็ นี่ โอ้เกมแหลกก็ เฮ้ย เฮ้ยมันจะผ่านไปได้หรือเปล่า ไม่ได้การแล้ว หลับอีกโอ้ย จะเป็น ตอนนี้จะเป็นแหว ผมมาสองตัวเลย นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วมาก วินาเย่ โอเค เข้ามาแล้ว ผมจะสุ่มแล้ว โอ้นี่ไงผมได้รถถังแล้ว เย้ คลิปนี้ถือว่าเกลือเลยไม่เกลือครับ ขอบคุณครับ